การดูแลแบบ Palliative Care จริงๆแล้วมันคือการดูแลให้ชีวิตมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดี มันไม่ใช่การดูแลช่วงท้าย การดูแลเมื่อเขาหมดหวัง เรามองแบบนี้ก่อนนะคะ มองว่ามันคือการดูแลที่ทำให้คนไข้และครอบครัวมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้จริงๆนะคะ ถ้าเราเชื่อในสิ่งนี้แล้วเนี่ย เวลาที่เราไปสื่อสารกับเขา มันก็จะเต็มไปด้วยพลังที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ หมอแนทนะคะ ก็มีคนถามมาว่าเราจะสื่อสารเรื่องการดูแล Palliative Care กับคนที่เรารักอย่างไรดีนะคะ อย่างเช่นเราเห็นครอบครัวหนึ่งเขาดูอยู่ในช่วงที่ควรได้รับการดูแลแบบ Palliative Care แล้วเราจะไปคุยกับเขายังไงดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการดูแล Palliative Care เนี่ย บางทีในความรู้สึกของคนบางคนมันอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นการสิ้นหวังความหมดหวังนะคะ แต่หมออยากชวนมองแบบนี้ก่อน เราในฐานะที่กำลังจะไป ยื่นสิ่งที่ดีอันนี้ให้กับอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ เราต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ใช่ไหม เจตนาเราที่ไปความมั่นใจตอนนำสารตอนนำข้อมูลไปให้เขาอะมันจะเป็นการนำข้อมูลที่เราเต็มไปด้วยข้างในของเราที่มันเข้มแข็งมั่นใจในสิ่งที่เรามอบให้เขานะคะ ทีนี้เนี่ย การดูแลแบบ Palliative Care จริงๆแล้วมันคือการดูแลให้ชีวิตมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดี มันไม่ใช่การดูแลช่วงท้าย การดูแลเมื่อเขาหมดหวัง เรามองแบบนี้ก่อนนะคะ มองว่ามันคือการดูแลที่ทำให้คนไข้และครอบครัวมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้จริงๆนะคะ ถ้าเราเชื่อในสิ่งนี้แล้วเนี่ย เวลาที่เราไปสื่อสารกับเขา มันก็จะเต็มไปด้วยพลังที่ดีนะคะ ซึ่ง หมอมั่นใจว่าความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยคือสิ่งที่ทุกๆคนต้องการค่ะ ทุกๆคนต้องการมีสิ่งนี้อยู่ในชีวิตในวันที่เขายังมีลมหายใจอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลแบบ Palliative Care มันก็คือตอบโจทย์ความสุขความคุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยแหละนะคะ ที่เวลาเราไปคุยกับเขานะคะ เราก็สามารถบอกว่าเออมันมีหมออีกโรงพยาบาลหนึ่งนะ มีหมอแผนกนี้นะที่เขาดูแลเน้นความสุข เน้นความสุขสบาย เน้นคุณภาพชีวิต อยากให้ลองคุยกับเขาดูนะคะ หมอคิดว่าการพูดประมาณนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดใจยอมรับให้เขาได้ยอมรับว่าเออเขามีทางเลือกอีกแบบนึงนะ ที่สามารถทำควบคู่ไปกับการรักษาหลักได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หลายๆครั้งอ่ะตัวครอบครัวคนไข้เองก็ตามทีอ่ะเขาจะคิดว่า ถ้าเขายังรักษาทางหลักอยู่เนี่ยก็คือรักษาอย่างเช่นถ้าเป็นมะเร็งก็รักษาโรคมะเร็งอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็แปลว่ายังไม่ใช่ประคับประคองยังไม่ใช่ Palliative Care หรือเปล่า ซึ่งจริงๆอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ การดูแล Palliative Care เนี่ยมันสามารถทำควบคู่กับตอนที่เขายังรักษาโรคมะเร็งเขาอยู่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าทางหมอ Palliative Care ก็จะเน้นที่เขามีความสุขเน้นให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งทางหมอมะเร็งก็สามารถดูแลที่ตัวก้อนอาการต่างๆของตามตามโรคได้เลย เราก็ทำงานคู่กันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นอันนึงที่เราต้องไปสื่อสารกับเขาว่าเออมันทำงานคู่กันนะหมอสองแผนกนี้ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็อยากให้ลองดูเพราะหมอก็เชื่อว่ายังมีครอบครัวที่ต้องการการดูแลแบบ palliative care อยู่อีกเยอะมากๆเลยในสังคมเรานะคะเพียงแต่ยังมีความเข้าใจไม่ถูกต้องแล้วก็ยังไม่กล้าไม่กล้ามาปรึกษาเรานะก็ฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ